ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวละครสายฟรีวันที่ ยี่สิบสาม ของเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นกระดานหน้าใหม่แล้วนะครับหลังจากที่เราเลือกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ไปกระดานหน้าใหม่นี่วันที่ สิบสี่ เราจะได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีเลยนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็จะได้วงแหวนอีก ห้าหมื่น ปีทำไมไม่แจกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาให้เลือกอีกน่าจะดีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมอัปเดตอะไรไปบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยและสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม เซเว่น ไนน์ ทู Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถูกแบบสุดๆและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับตัวละครสายฟรีของผมก็อยู่ที่เลเวล สี่สิบแปด อี พี เนี่ย สองหมื่นแปดพัน นะครับจะ สี่สิบเก้า และพอรีวันน่าจะ สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็คะแนนณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน จริงๆกะจะดันให้ สามแสนเก้าพัน แต่ไม่ถึงนะครับของหมดก่อนก็ต้องรอรีวันนะเนาะส่วนอันดับที่อยู่ณปัจจุบันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ แปดสิบเก้า ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตีว่าดีอยู่นะเริ่มตันกันแล้วสิคนที่ได้ถังซานเริ่มตันกันแล้วสินะณปัจจุบันตัวละครสายฟรีของผมนะครับก็ยังไม่มีถังซานอาวุธลับส่วนตัวละครโดยรวมระดับ เอส เอส อาร์ นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวละครด้วยกันที่เห็นในนี้ สิบสาม ใช่ไหมครับแต่ตัวละครถังซานคอนจะไม่มีขึ้นในนี้นะครับฉะนั้นก็เลยเป็น สิบสี่ ตัวเนาะแล้วก็ในการอัปเดตวันนี้นะครับเป็นการรีสัปดาห์ใหม่ทำให้ผมสามารถซื้อของในร้านค้าปริศนาด้วยแต้มอุทิศที่ดองมาตั้งแต่ week ที่แล้ว week ที่แล้วเนี่ยเราทำกิจกรรมไปเยอะมากส่วนใหญ่ก็ได้มาจากหลากหลายกิจกรรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลพิทักษ์สำนักสงครามเทียนโต้อันนี้จะได้เยอะหน่อยเพราะว่าในกล่องนี้จะมีค่าอุทิศสำนักอยู่กล่องละหกร้อย ประเด็นเลยก็คือเปิดได้แต่ค่าอุทิศไงกล่องสุ่มระดับ เอส เอส อาร์ เปิดไม่ค่อยได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องลงเนาะสงครามเทียนโต้เนี่ยเพราะว่าเป็นตัวช่วยที่จะได้ของแจกเยอะสุดๆถ้าเทียบกับกิจกรรมอื่นๆแล้วนะครับแต่จะมีทุกวันอาทิตย์เนาะนั่นแหละค่าอุทิศที่ได้มาจากพวกกิจกรรมพวกนั้นนะครับเนี่ยผมก็มาซื้อหลักฐานสายใยนะครับแปดชิ้นไส้กรอกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ตั๋วปลุกพลังวิญญาณอีกสองใบก็ทำให้ดันพลังได้พอสมควรในระบบสายใยอย่าง part ที่แล้วที่ผมเลือกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาผมก็เลือกเป็นนิ่งลงหลงนะครับถึงแม้ว่าผมจะแนะนำว่ามารอสูรใช้ได้ครบครันมากกว่าแต่ยังไงการเลือกสาวเพื่อเป็นแรงจูงใจก็จะดีมากกว่านะครับ <laughs> จริงๆก็มีท้ายคลิปแหละถ้าใครดูถึงนะก็ผมได้อัปเกรดเลเวลมิตรภาพเนี่ยไปเลเวลสิบแปดแล้วมาฮองจินนะครับเลเวลห้าสิบหกส่วนใหญ่ก็จะเลเวลสิบแปดนะครับใต้มุมไปก็สิบแปดนิวเก้าสิบแปดนะครับมีขึ้นเลเวลสามสิบ บางตัวนะครับที่อัปเกรดแต่เน้นหลักๆเลยก็คือกะจะทำให้เลเวลสิบแปด ก่อนนะครับแล้วก็ผมยังเหลือหลักฐานสายใยอีกสามเดี๋ยวค่อยคิดดูก่อนนะครับว่าผมจะขึ้นตรงไหนดีเพราะว่าการขึ้นเลเวลมิตรภาพก็จะมีบทบาทมากในการเราเล่นเลือกเป็นตัวตัวคือในวิญญาณจารย์ใจตรงกันเนี่ยเขาก็จะมี status bonus เสริมเข้าไปนะครับถึงจะเห็นว่าเพิ่มทีละ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าบวกหลายอันเนี่ยก็จะบวกให้เยอะนะครับมันจะเห็นผลค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยต้องเลือกอัพเลือกทำอ่าอย่างตรงนี้นะครับเฟิงเสี่ยวเทียนผมว่าผมต้องไปอัปเกรดเฟิงเสี่ยวเทียนแล้วล่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะอ่ะเฟิงเสี่ยวเทียนเลเวลยี่สิบนะครับจากนั้นทะลวงเลยแล้วกัน ชึบโอ้ได้พลังเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ร้อยนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยแล้วก็ตอนนี้มิงซันจีของผมอยู่ที่ห้าดาวนะครับส่วนหมาของจิ้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งดาวในส่วนของหมาของจิ้นเนี่ยผมได้เก็บชิปเศษจากการลงความทรงจำและก็ชิ้นส่วนเศษจิ๊กซอว์ระดับ เอส เอส อาร์ เก็บมาเนี่ยจนอัปเกรดหมาของจิ้นขึ้นสู่ดาวแดงได้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเราทำสองดาวแดงปุ๊บก็จะได้ผลของวิญญาณยุทธ ห้าหมื่น ปีตัวละครก็น่าจะโหดมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็น่าจะอีกพักใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะครับจะขึ้นสู่สองดาวแดงส่วนการปลุกพลังนะตอนนี้นะครับ ไอ ดี นี้นะตอนนี้เราก็เก็บค่าความโชคดีใหม่แล้วนะครับยี่สิบเก้าของตู้ปลุกพลังอาวุธลับในส่วนของโดยรวมนะครับเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามครั้งจากตู้นี้ผมได้หมิงซันจีนะครับมาสองตัวละ <laughs> โอ้โหโคตรช้ำก็ที่เห็นหมิงซันจีขึ้นสู่ห้าดาวก็พอจากตู้นี้นี่แหละอุตส่าห์เก็บสะสมค่าความโชคดีดันออกตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับส่วนตู้ปลุกพลังเนี่ยค่าความโชคดีอยู่ที่เจ็ดเนาะส่วนการปลุกพลังโดยรวมผมปลุกพลังไปทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบสามครั้งก็อยู่ในเกณฑ์ที่เปิดค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับถ้าเทียบกับตัวละครที่ได้มานะและในการอัปเดตวันนี้นะฮะก็จะเป็นสีสันลาตีเป็นกิจกรรมกระต่ายให้เราเนี่ยหาแครอทให้น้องกระต่ายเพื่อรับของรางวัลของรางวัลที่มีให้ลุ้นนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงกระต่ายบรรดานั้นเราสามารถสลับสับเปลี่ยนแทนตัวนี้ได้นะครับจากโปรไฟล์เลยเนี่ยฮะสัตว์เลี้ยงแต่เราต้องมีใบกระต่ายก่อนนะคือเขาจะเป็นรางวัลใหญ่เลยนะครับเรามีโอกาสได้จากการให้อาหารเขาเนี่ยแหละแล้วก็จะมีพวกกระดูก เอส อาร์ หนึ่งหมื่น ปีวงแหวน ห้าหมื่น ปีสองวงนะครับแล้วก็เป็นพวกไส้กรอกไส้กรอกเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่ม status โดยรวมต้นสมุนไพร ห้าพัน ปี หนึ่งหมื่น ปีแล้วก็พวก <laughs> ส่วนใหญ่จะออกอันล่างก็ดูฮะที่ผมให้อาหารไปยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยมีที่ได้มาเลยนะครับก็จะเป็นพวกสมุนไพร ห้าพัน ปีเนาะตัววิญญาณน่าจะสองใบนะครับแล้วก็จะเป็นพวกนี้เลยครับเอามาทำไมก็ไม่รู้อันล่างทำไมไม่ให้อันบนผมในการทำกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยครับแค่เราทำภารกิจ mission ที่เขาให้เราก็จะได้รับแครอทหนึ่งแครอทแล้วนะแล้วก็จะเป็นพวกกล่อง mission รวมถึงการเติมเงินแต่การเติมเงินเนี่ยผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะ ไอ ดี นี้เล่นเป็นสายฟรีเนาะนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถซื้อได้จากร้านค้าแสงจันทร์ก็จะมีแครอทรายวันลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตั๋วปลุกพลังราคา เก้าสิบแปด เพชรนะครับซื้อได้ห้าใบด้วยกันนะอันนี้รู้สึกว่าจะซื้อได้ครั้งเดียวเนาะแต่แครอทจะซื้อได้ทุกวันแล้วก็จะมีแครอทราคาเต็มราคา เก้าสิบแปด เพชรนะครับซื้อได้ เจ็ดสิบห้า ครั้งนอกนั้นก็จะเป็นรางวัลการเติมเงินนะครับถ้าใครเป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยควรที่จะต้องซื้อตั้งแต่วันแรกเพราะว่าเราต้องกดใช้ก็จะเปิดได้วันละครั้งโดยทั้งหมดก็จะเปิดได้ห้าครั้งด้วยกันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยโดยรวมนะครับก็ได้ตั๋วปลุกพลังนะครับสิบใบด้วยกันเนาะถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้วนะครับ ไม่รวมแครอทที่เราจะเอามาเปิดสุ่มนะครับผมแต่ว่าของมันก็อาจจะได้กระปิดกระปอยเนาะนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถหาแครอทได้จากการลงสงครามราตรีซึ่งจะมีบอสให้ตีนะครับสองตัวแต่จิ้งจอกเนตรหยกเนี่ยไม่ควรไปตีสักเท่าไหร่นะครับควรที่จะต้องตีกวางเจ็ดสีเพราะเราจะมีสิทธิ์การลงได้แค่สองครั้งต่อวันเท่านั้นนี่แหละก็คือกิจกรรมสงครามราตรีที่อัปเดตมาเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับที่ผมได้เล่นอีกก็จะเป็นในส่วนของโลกประกาศจับจริงๆก็จะมีตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วล่ะเป็นของเมื่อวานเนาะแล้วก็วันจันทร์ซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถฟาร์มกระดูกมาอัปเกรดอายุกระดูกที่มีณปัจจุบันได้ยังมาฮงจิ้นตอนนี้นะครับอายุกระดูกที่ผมอัปเกรดนะครับก็จะมี สามหมื่น ปี สาม ชิ้น สองหมื่น ปี หนึ่ง ชิ้นนะครับนี่ขาตรงนี้ก็จะเป็น สองหมื่น ปีเนาะแขนยังไม่ได้ยืดอายุกระดูกนะครับดูก่อนว่าตรงไหนบ้างส่วนใหญ่มันก็จะมีล้มเหลวด้วยนะครับเพราะว่าการที่ผมยืดอายุกระดูกผมจะไม่ใส่ทีสองอันนะครับเพราะว่าผมได้มาชิ้นหนึ่งเนี่ยผมก็เอามายืดอายุกระดูกแล้วนะก็วัดดวงไปเลยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีนี่แตกสามรอบติดเลยนะครับแต่บางทีมันก็มีติดสองรอบติดสามรอบติดเหมือนกันนะแล้วแต่ดวงนะครับถ้าดวงไม่ดีวันนั้นก็เกลือแต่ก็ล้มเหลวไปนะครับวัดดวงไปแต่การทำอย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงดวงนะไหนๆก็เสี่ยงดวงแล้วกดไปอีกเอื้อล้มเหลวนะครับสองดาวหายไปกระตาเนี่ยแหละพลังก็จะไม่ค่อยขึ้น <laughs> ถ้าเรามัวแต่ทำแบบนี้นะครับนอกจากได้ยืดอายุกระดูกแล้วนะฮะก็จะมีในส่วนของการอัพบวกการบวกกระดูกหลังๆเนี่ยใช้ไอเทมเยอะมากนะครับเพราะว่าต้องการ อี พี ค่อนข้างสูงอย่างนี้กระดูกขานะเนี่ยใช้ อี พี เจ็ดร้อยนะครับถ้าเทียบกับ อี พี ตอนแรกๆเนี่ยค่อนข้างต่างกันลิบเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่ซื้อเศษฟาร์มกระดูกเนี่ยจะค่อนข้างอัปเกรดบวกยากหน่อยถ้าเราไม่ขยันฟาร์มมากพอเนาะฉะนั้นมาอัปเกรดพลังของแต่ละตัวละครนะครับสำหรับพลังทีมณปัจจุบันก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน และพลังของวิญญาจารย์มาฮงจินเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับตัวละครเลเวลสี่สิบแปดเนาะพลังวิญญาณอยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสองทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสิบสองตัวละครหนึ่งดาวแดงนะครับหนึ่งดาวแดงแบบเท่ขึ้นมาเลยเหมือนให้ความรู้สึกโหดส่วนการเพิ่มแต้มตอนนี้ลงไปที่ Attack อย่างเดียวนะครับส่วนกระดูกก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็วิญญาณยุทธมีใส่ ห้าหมื่น ปีนะครับหนึ่งวง สี่หมื่น ปีสองวงแล้วก็ สามหมื่น ปีหนึ่งวงนะครับตัวละครถัดมานะครับริโอหลงคะแนน เจ็ดหมื่น คะแนนช้าหน่อยนะครับสำหรับสายโจมตีว่องไวเพราะกระดูกเนี่ยตามสายโจมตีหนักไม่ค่อยทันพลังวิญญาณจะอยู่ที่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสองทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสิบสี่นะครับตัวละครสีดาวเพิ่มแต้มลง Attack กระดูกที่ใส่มีระดับ เอส เอ็น อาร์ หนึ่งชิ้นแล้วก็วิญญาณยุทธนะครับมี สี่หมื่น ปีสองวง สามหมื่น ปีสองวงตัวละครที่สามหัวอู คะแนน ห้าหมื่นสามพัน นะครับเลเวลห้าสิบสี่อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสองทักษะหนึ่งเดียวเลเวลเก้าส่วนการอัปเกรดดาวอยู่ที่สี่ดาวเพิ่มแต้มลง speed นะครับแล้วก็กระดูกตามนี้นะอันนี้เนี่ยจะยังไม่ได้พัฒนานะครับส่วนวิญญาณยุทธก็จะมี สามหมื่น ปีสี่วงเลยนะครับตัวละครที่สี่นิ่งหลงหลงคะแนน ห้าหมื่น เลเวลสี่สิบสี่อยู่ปรมาจารย์วิญญาณทักษะหนึ่งเดียวตัวละครสามดาวนะครับเพิ่มแต้มลง speed กระดูกก็ตามนี้ก็เป็นตัวลิงก์ของไปเฉินเซียงนั่นแหละส่วนวิญญาณยุทธนะครับก็มีใส่ ห้าหมื่น ปี สี่หมื่น ปีสองวงนะครับแล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ปีเดี๋ยวรอนิ่งของจื้อก่อน <laughs> ยังไม่หนึ่งดาวแดงสักทีเลย จะเอาผลเจ้าวิญญาณยุทธห้าหมื่นปีไปใส่เขานะครับ น่าจะพักใหญ่เหมือนกันนะอ่ะตัวละครเลเวลสี่หกนะครับ อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสองนี่ครับตัวละครห้าดาว เปิดตัวละครได้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แลกชิปไป ผมว่าน่าจะต้องไปหาชิปเศษตัวละครนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน เพราะถ้าเราจะเปิดหาอย่างเดียวนี่น่าจะค่อนข้างยากนะครับ ส่วนกระดูกก็ตามนี้นะครับ แล้วก็วิญญาณยุทธมี สามหมื่น ปี สามวงนะครับ แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปี หนึ่งวง ส่วนตัวละครถัดมานะครับหมิงเซนจี้ คะแนน สี่หมื่นแปดพัน เลเวลตัวละครนะครับ สี่สิบสี่ อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะหนึ่งเดียวเลเวลหนึ่งตัวละครห้าดาว เพิ่มแต้มลง speed หมดนะครับ ใส่กระดูกแค่ หมื่น ปีอยู่นะครับ ถ้าผมใส่กระดูกอันนี้ไปน่าจะพลังขึ้น สามแสนเก้าหมื่น อยู่นะ แต่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนวิญญาณยุทธมีใส่ สามหมื่น ปี สองวง แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ปีนะครับสองวง ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักในการไต่หอเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเราไม่มีมารอสูรเนาะ เลือกนิ่งหลงๆมา มา combo กันได้อยู่นะครับโยน turn ให้อีกตัว และตัวนี้ก็จะได้ปล่อย skill สถานะ ส่วนฝึกฝนวิญญาณยุทธที่ผมอยู่นะปัจจุบันนะครับ พวกหอที่ติดอยู่ตอนนี้ก็ผ่านมากขึ้นแล้วนะ จากที่แรกยังไม่ผ่านปีวิตง ผมก็ผ่านเรียบร้อยก็ได้แขนมาเนาะ แล้วก็ส่วนมังกรไฟข้างตอนนี้ติดอยู่ที่ด่านสุดท้ายนะครับ <laughs> น่าจะไปกด ถ้ากดจริงๆก็น่าจะผ่านอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาเยอะ ส่วนด่านนิ่งลงหลงแก้วเก้าสมบัติก็จะติดอยู่ที่ชั้นเก้านะครับ ยังไม่ได้กดเพิ่มเติมเลย แล้วก็หอปู่กระบี่แกว่งกระบี่แปดทิศก็ติดอยู่ที่ชั้นแปดนะครับ ยังไม่ได้ไปกดต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับ นี่แหละก็คือการอัปเดตตัวละครสายฟรีในวันที่ ยี่สิบสาม ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำใจไปที่เรียบร้อย <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำใจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการไม่มีถังซานอาวุธลับ แต่ก็จะพยายามเปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะเอาตัวละครเขาเนี่ยมาฟาร์มกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ก็เน้นเวลตัวละครไปก่อน ดันพลังด้วยเงื่อนไขอื่นนะครับ อย่างเช่นทำรากฐานให้ดีในระบบสายใยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้า ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ part นี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ